จังหวัดตรังเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชาวจีนเข้ามาอาศัยอยู่เป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนฮกเกี้ยน จีนกวางตุ้ง หรือชาวจีนแต้จิ๋ว ทำให้วัฒนธรรมทางด้านอาหารของชาวตรัง มีการผสมผสานของชาวจีนร่วมอยู่ด้วย อาทิ โกปี้ช้ำ ขนมจีบ อิวชากล้วย ปาท่องโก๋ หมูย่าง และเกาหยุก ถือเป็นอาหารที่ชาวจีนได้นำมาจนกลายเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวตรังไปแล้ว ที่ครัวมหาบัณฑิต ตำบลนาท่ามใต้ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง นายสิริชัยส่งเสริม เล่าให้ฟังว่า ได้รับสูตรการทำเกาหยุกมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สำหรับเกาหยุก โกหยุก หรือเขาหยกนั้น เป็นเมนูอาหารที่หาทานยาก และอยู่คู่กับเมืองตรังมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ที่มาของเกาหยุกเนี่ยครับตั้งแต่เกิดจำความได้ มันก็มีเกาหยุก อยู่คู่กับเมืองตรังมาตลอดครับเราเชื่อว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูพื้นถิ่นของคนตรังเนี่ยที่อยู่คู่กับคนตรังเนี่ยมานับร้อยปีทุกคนรู้จักอยู่ในสื่อว่าราชาอาหารจีนแห่งเมืองตรังเนี่ยก็คือหมูย่าง แต่ทางเราเชื่อว่าผมเชื่อว่า เมนู ที่มันเป็นราชินีอาหารจีนแห่งเมืองตรังเนี่ย ก็คือเมนูเกาหยุกมันเป็นเมนูที่หาทานยากมากหนึ่งมันจะเกิดขึ้นเฉพาะงานมงคล ในพิธีสำคัญสำคัญของคนตรังรวมระยะเวลาเนี่ยมันเป็นผมเชื่อว่าเป็นร้อยปีนะครับ
สำหรับเมนูเกาหยุกมีส่วนประกอบมากมาย อาทิ หมูสามชั้น เผือก เครื่องยาจีน น้ำซุปหรือน้ำสต๊อก เต้าหู้ยี้ ส้มเจือง และอื่นๆอีกมากมาย มีขั้นตอนการทำหลายขั้นตอน แต่เมื่อใครได้ทานแล้ว รับรองจะติดใจในรสชาติ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองตรังอย่างแน่นอน
เกาหยุกโกหยุกเขาหยกมันแปลว่าหมูคว่ำหรือหมูเรียงหมูสลับกับเผือกเรียงกันจนเต็ม ในถ้วยหรือชามใบเล็กๆเอาไปนึ่งประมาณสี่ชั่วโมง นุ่มจนละลายในปาก ใครได้ลิ้มลองใครได้สัมผัสสุดยอดครับกำไรของชีวิตละ
ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ได้จัดทำโครงการบูรณาการภาคีพัฒนา เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการตลาดโอท็อปตรังยั่งยืน โดยส่งเสริมเกาหยุกครัวมหาบัณฑิต ยกระดับเป็นสินค้าพรีเมียมต่อไป